ผิวหน้าหลังตื่นนอน ไม่ค่อยชัดเลย แสงธรรมชาติ แสงธรรมชาติ ดูสิวเลย รวมหัวกัน เล็บดำอีก เนี่ย สครับเข้าไปยัดในเล็บ หลายหัวมากเลย หัวเดียวกระเทียมลีบใช่ไหม ก็เลยพากันมา น่าจะมีแบบ 4-5 เม็ดเลยอะ นี่ รู้สึกผิวหน้าดีขึ้น คือตอนนี้ นี่ ลองเซรั่ม เซรั่มฟ้าเจนิส ที่เขาช่วยเรื่องสิวอะ เซรั่มสิวเนาะ เซรั่มฟ้า ใครเป็นสิวก็ใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็สิวหายแล้วค่อยไปใช้เซรั่มส้ม แล้วก็นี่ น่าจะทำให้ที่ผิวหน้าฟูน่ะ รูขุมขนเบียด เพราะว่าใช้อยู่แค่สองตัวนี้เลย ลองให้รู้ เพราะว่าเซรั่มก็ต้องมีมอยอยู่แล้ว ครีมหน้าคุณบิ๋มที่รอกันมานาน ดู ตอนนี้ก็ยังมีความชุ่มชื่น รอยดำยังมีอยู่ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แต่คือดูดิ สีผิวเริ่มกระจ่าง Skin Soothing Acne and Brightening อันนี้ Barrier Face Moisturizer Cream เน้น Barrier แต่ตัวเนี้ย ถ้าเขายังไม่เปิดขาย ก็ไม่รู้จะพอไหม ไม่ได้ตุนไว้อะ ตอนแรกว่าจะลองไง แล้วก็ไม่ได้คิดว่า เออ ก่อนปีใหม่เขาปิดตะกร้าตอนวันที่ 28 มั้ง 27 28 อะ คิดว่าจะไปกดมาอีกสักขวดสองขวด แต่ไม่ทัน เขาปิดปีใหม่ก่อน ก่อนพวกเราอีก ไม่ได้หมดหรอก แต่เขาปิดตะกร้า เพราะว่าไม่ได้ส่งช่วงปีใหม่ละมั้ง แค่มาแบบอัปเดตผิวหน้า นี่ ก็ทดลองกันไป คือทดลองอะไรเราก็จะหยุดสกินแคร์ หลักๆอะนะ ดูผิวหน้าดิ แต่เนี่ยสิวนะ ไม่ได้ใช้อะไรแต้ม อ๋อ แล้วก็ พอกหน้าด้วยสมุนไพรกาญจนาด้วย ถ้ามีสิวใต้ผิว เขาก็อาจจะออกมา คือไม่ได้ดันโดยไม่มีเหตุมีผลนะ คือใต้ผิวเรามีสิวอยู่แล้ว เขาก็จะดันออก เพราะว่ามันเป็นการเอาออกทางเดียวอะ อันนี้อีกตัวที่ไม่คิดว่าใช้แล้วจะดี ก็คือแบบ ที่จัดมาคู่กันอะ ก็เห็นแบบ ปากยังชุ่มชื่นอยู่เลย บำรุงด้วยตัวนี้ ถ้าแบบตื่นมาแล้ว ชุ่มชื่นแล้วก็มีสีด้วยอะ และสีมาจาก ตัวนี้เนาะ แล้วก็ ใช้ร่วมกันกับดีท็อก ใช้ทุกวันนะ ตอนกลางวันถ้าไม่ลืม แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ ตัวนี้ได้กลางวันกลางคืนเลย เหมือน ผิวหน้ากระจ่างขึ้นระดับหนึ่งเลยอะ แต่ก็ไม่เท่าตัว เพราะ ตัวกับหน้าก็ทำไปพร้อมกัน ตัวก็อาจจะแบบสว่างขึ้นอีก นี่ บำรุงเถอะ เขาจะรู้สึกดี ไม่สูญเปล่า สครับ เป็นกิจวัตร เป็นประจำสม่ำเสมอ ลง body oil แล้วก็บำรุงผิว คือสครับกับ body oil จะช่วยทำให้ผิวเนียนตัวหลักเลยนะ ผิวเนียนละเอียด แต่แปลกนะ คนเรามือกับเขากันนะแขน เพราะมือแบบโดนอะไรอย่างงี้ บ่อยกว่าช่วงนี้อะเนาะ เวลาทาอะไรก็คือแบบ ต้องโดนมือตลอด ครีมผิวหน้าเราก็ทำอย่างนี้ ครีมผิวตัว อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลงที่มือหมด มือก็เลยจะอย่างนี้มา นี่ ดูมือสิ บางทีมือก็บ่งบอก วัยได้เหมือนกันเนาะ ข้อมือก็ยังมีดำ นี่ แล้วข้อศอกอะ ก็ยัง มันหนาเนาะ หนาแล้วก็เยอะ ก็เลยยังแบบว่า ยังดูดำอยู่นี่ กลางอย่างนี้ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ย่นปุ๊บนี่ คนเดินตามหลังเราจะเห็นเลย ดำดำดำ ปึ๊บปึ๊บอุ๊ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ คือชอบนอนเท้าอย่างนี้ เมื่อก่อน วางคอมใช่ไหม แล้วก็นอนคว่ำแล้วก็ ข้อศอกเท้าอ่ะ แล้วทุกวัน มันก็เลยดำปิดปีอย่างนี้เลย และดำกว่าเห็นไหมพอเท้าข้างซ้ายเยอะกว่าข้าง เยอะกว่า เอ๊ะ อันนี้ยัง ไม่ขาว ก็ไม่ได้ใช้อะไรเฉพาะจุดเนาะก็ทาครีมปกติครีมผิวตัวหลักๆก็คือ ลักษินะ ตอนนี้คือผิวหน้าหยุด AMT ไว้ก่อน ก็คือจะ test เซรั่มเจนิสเห็นว่ากดยากนักหนา แล้วพอแบบ เอ๊ะทำไมตะกร้าอยู่หลายวันจังนะ กดดีไหม ถ้ากดแล้วซื้อแล้วใช้ดีจะไปซื้อต่อหรือยังไงอะไร ทีนี้พอตัดสินใจลอง ตอนแรกอะได้รับมาแล้วไม่คิดว่าจะลอง ถ้ายังไม่มีขวดที่2ตุนไว้ เพราะว่ามันต้องใช้ต่อเนื่องเนาะ ตัวนี้คือเรื่องสิวอะเนาะ จริงๆอะ ทุกคนควรมีนะ มันจะมีช่วงที่แบบเป็น ผื่นเป็นสิว เห็นคุณเจนิสเขาหยิบใช้เวลาที่เขาเป็นสิว แล้วก็ไม่เป็นสิวก็ใช้เซรั่มส้ม ชอบตรงที่เขาแบบ อะไรนะ ใช้ชีวิตแบบใช้ shortcut อะ แบบ สายขี้เกียจอะ ก็จะใช้น้อยชิ้นใช่ไหม ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ เฮ้ย ตอนนี้เหลือประมาณนี้แล้วอะ 15 ml อะ น้อยไง คือหยุด MT แล้วก็ <laughs> ต่อเนื่อง จะทดลองอันนี้ ทีนี้ก็แบบ เออไปส่องดูตะกร้ายังมี ก็เลยเปิดใช้ตัวนี้ เปิดดูตอนเช้านะ พอสักบ่ายๆ เย็นๆ ตะกร้าหาย โอเค ใช้ไปแล้ว ก็ต้องใช้ต่อ แล้วก็ยังไงทีนี้ รอให้เขาเปิดตะกร้า จริงๆไม่ได้หมด เพียงแต่เขาปิด ไม่ได้ทำ ไม่ได้ขาย หรือไม่ได้แบบแพ็คของ เขาให้ พนักงานหยุดมั้ง ไม่รู้มาผลจากเซรั่มกัน เอ้ย มากัญจนาหรือตัวนี้ เพราะตัวนี้เขาจะเคลียร์เนาะ เคลียร์เก่ากับใหม่ เก่าออกไป ใหม่ก็ไม่ขึ้นเพิ่ม พอหายแล้ว เหลือแค่รอยก็ไปเปลี่ยนเป็นเซรั่มส้ม แล้ว ช่วงใช้อันนี้ คุณบิ่มก็ออกครีมหน้าพอดี ก็บังเอิญเนาะ ไม่บังเอิญหรอก มันเป็นช่วงที่เขาแบบ จะเปิดขายอยู่แล้ว แล้วมีความแบบอยากลอง คิดว่าเขาทำต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็เลย เซรั่ม เนี่ย สกินแคร์คือเราต้องจัด คิดว่าเนี่ยน่าจะเข้ากันแล้วบังเอิญบังเอิญไหมเนี่ย สีโทนเดียวกันเลย แทบจะสีเดียวกันเลย เนี่ย คือเข้ากันมาก เซรั่มสิวก็ไม่ควรทาเดี่ยวถูกไหม ก็ต้องมีอะไรบำรุง อันนี้เป็นมอยตัวเดียว ไม่ได้ช่วยเรื่องสิว เป็นมอยที่แบบเน้นความแข็งแรง ความชุ่มชื่น แล้วก็ทำมาเพื่อแม่ๆ พวกริ้วรอย ตื่นมาหน้าฟู จริงๆ คุณหมิวก็แนะนำว่าให้มาร์กหน้าแผ่นอะไรอย่างนี้ด้วย ตัวคุณบิ่มอะมาร์กเช้าเย็นเลยมั้ง เออ ช่วยเสริมไง แต่ตัวนี้คือเป็นแค่มอย เราก็อัดไปอีก อะไรที่แบบบำรุงให้ผิวหน้าดีขึ้นได้อะ มาร์กก็ถ้าจะมาร์กทุกวันก็เน้น เอ๊ะทำเหมือนสอนเว้ย กูรู้ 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 มาร์กที่ช่วยเรื่องเติมน้ำให้ผิว เน้นทำทุกวันได้ แล้วก็อาจจะแทรกด้วย สูตรริ้วรอย สูตรอะไรก็ว่าไปเนาะ เติมความชุ่มชื่นอะปลอดภัยสุดยังไงก็ใช้ได้ตลอด ตอนนี้ก็มองหาแผ่นมาร์กอยู่นะ เออ ที่เอาไว้มาร์กได้ทุกวันนะ นี่ อันนี้ก็เป็นผล <sighs> ชอบอะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาหน้ากับตัวมาเทียบกันได้นะ เพราะว่าระหว่างที่ใช้สกินแคร์ผิวหน้าไปด้วย ผิวตัวก็ตอนนี้เริ่มกลับมามีวินัยขึ้น ดูดิ เออ จะบอกว่าผิวหน้าจะตามผิวตัวทันก็ไม่ใช่ เพราะว่าผิวตัวก็จะเดินหน้าไปอีกแล้ว ถ้าตรงนี้สว่างกว่าเนาะ เออ ถ้าตรงนี้มีความหยาบกร้านกว่าเนาะ ตรงนี้ไม่ค่อยโดนอะไร ดู เนี่ย เออ ผิวตัวคือสครับ แล้วก็ body oil บอดี้ลักซี่ <laughs> บอดี้ลักซี่มี whitening ด้วย แล้วก็สารสกัด 12 ชนิด นี่ ค่อยมาอัปเดตอีกทีเนาะ เออ สเปรย์ผม สเปรย์ผมนี่ก็ขวดที่ 2 แล้ว รู้สึกว่าเราฉีดเปลืองไปเปล่าไม่รู้ แล้วก็จะรีวิวยังไงให้แบบเรียวๆอะ ตอนลูกผมขึ้นเนาะ ตอนนี้ยัง ดูเองอาจจะไม่รู้กันนะเนาะ นี่ยังมีแหว่งๆเนี่ย แล้วก็ที่ชอบคือนี่ เออ เหมือนที่เขารีวิวอะ คือผมสวย แล้วก็ชอบมาร์กกับแชมพูกลิ่นเดียวกัน หอม ตอนที่มาร์กทรีทเมนต์อะ ผมนิ่มมาก แล้วก็แชมพูคือตีฟองได้เยอะมาก นี่ก็บ่นไปเรื่อยนะ ก็มีได้ลองนี่ ได้ลองของใหม่เยอะมากเลย นี่ AHA เนี่ย ดู Body Oil นะ ค่อยอัดอีกคลิปดีกว่ามั้ง ดู Body Oil เนี่ย ไม่เหนียวเนอะหนะเลย ทาซ้ำได้ตลอด แต่ก็แนะนำหลังอาบน้ำตัวมันหมาดชโลมเลย จะทำให้แบบออยล์รวมกับน้ำ ก็จะช่วยพากันไป พากันไปให้ถึงฝั่งฝัน บำรุงล้ำลึกนี้ เน้นจะข้อศอกก่อน ดูดี ผิวเป็นแก้วเป็นแสง ตอนนี้ Body Oil Tester ยังเข้ามาเติมเพิ่มให้นะ ยังไม่หมดนะ ผิวเป็นแก้วเป็นแสง แต่เราก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่าแพ็กเกจจริงจะมาช่วงกุมภามีนาเลยนะ ประมาณ 2 เดือนเลยนะ ถ้าใครที่ใช้แล้วชอบต้องตุนนะ ผิวเป็นแก้วเป็นแสง สารสกัดคือออยล์ 12 ชนิด ราคาหลักร้อย ก่อนหน้านี้เราใช้ Body Oil 13 ออยล์ 13 ชนิด ราคาหลักพัน แต่พันนิดๆ 900 800 เนี่ย ถ้ามีคูปองก็ 800 900 ส่วนอันนี้ Body Oil 12 ชนิด แต่เขาจะมีเป็น whitening 3 ตัว จะเน้นแบบให้ความชุ่มชื่นแล้วก็ใสด้วย ค่อยใช้เฉพาะกลางคืนเนาะ เพราะกลางวันแสงแดดดูดเนาะ น้ำมันทำให้ดูดแดด กลางวันก็ควรทากันแดดกันด้วย อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ เพราะออยทั่วไปเขาก็จะให้ทาได้เช้าเย็นเนาะ แต่คุณน้ำลักษิเขาบอกว่าของเขาให้ทาแค่กลางคืน ส่วนกลางวันให้ทาเฉพาะในร่มผ้า เพราะว่ากลางวันแดดอะ body oil อะเขาดูดแดด กลัวผิวจะหมองกว่าเดิมเขาก็เลยให้ทาแค่กลางคืน กลางวันให้ทาจุดที่ไม่โดนแดดเฮ้ยผิวหน้าเหมือนจะออกโทนแดงๆป่ะ หรือตาเห็นผิด เหลือง นี่คือผลของการใช้ต่อเนื่องจ้ะ อันนี้เอามาทาข้อศอกหัวเข่า HA ผมติดเถอะตอนโปร1แถม1อุ้ยได้โอกาสเลย เอ๊ะ แล้วก็ได้ลองนี่ด้วย โชว์ของใหม่ นี่แบรนด์เดียวกัน แล้วก็อันนี้เหมือนอัปเดตเลยนะ อันนี้ห่อที่2 2หรือ3กินทุกวันนะ อันเนี้ย จะกินส้มตำไม่กินก็กินทุกวันเป็นน้ำผลไม้เลย และอันนี้นะ ที่ยังไม่ได้ลงเลย ถ่ายคลิปไว้แต่ไม่ได้ลง เนี่ย กล่องที่3แล้ว 1กล่องก็12ซอง 12 3 36กินมา20กว่าวันแล้ว น่าจะมีผลโดยรวม แต่ตอนที่กินอะรู้สึกได้เลยว่าตอนยังไม่หมดกล่องอะรู้สึกว่าผิวลื่น คือเราจะสังเกตตัวเองได้ใช่ไหมว่าณตอนนั้นทาสกินแคร์อะไร กินอาหารเสริมอะไร แล้วผลที่ได้มาเนี่ยจากอะไร เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรเยอะหรือทำอะไรเยอะ ก็ตอนนั้นกินอันนี้มาก่อนใช่ไหมอ๋อกินอันนี้ก่อน รู้สึกผิวลื่นอ่ะเรารู้ได้อะว่า เรารู้ของเราคนเดียวนะ ว่ามาจากตัวนี้ ก็ไม่ได้อวยนะ ที่เขารีวิวกันว่าเป็นตัวที่กินแล้วรู้สึกได้ว่าถึงการเปลี่ยนแปลงอะตั้งแต่กล่องแรกอะเพราะว่าเขาใส่โปรตีน เอ้ยเขาใส่พวกสารสกัดอะ24 ชนิดนะแล้วพี่ดาราเป็นพรีเซนเตอร์เขากินจนเป็นพรีเซนเตอร์นะไม่ได้ไปจ้างก่อนนะเนี่ยเขามีนวัตกรรมอะไรไม่รู้อะเราไปดูมาว่าไดเปปไทด์ก็คือเป็นย่อโมเลกุลให้เล็ก แล้วก็จะได้ดูดซึมได้ง่าย และอันนี้ยังเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ดูดซึมเร็วหรือง่ายอะไรอีกสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เป็นลิขสิทธิ์ของเขาอะนะเนี่ยแล้วมาตรฐานไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะเนี่ยน่าจะมีฮาลาลด้วยมั้ง1กล่องมี12ห่อถ้าใครอยากทดลองเขาก็มีขนาดทดลองให้นะ6ซองมั้งจริงๆก็ไม่ถือว่าราคานักศึกษาหรืออะไรนะ แต่ว่าถ้าเรามั่นใจ ว่าลงทุนไปแล้วและได้ผลแน่ๆ ไม่ใช่ไปต้องไปนั่งลุ้นอีกว่าจะได้ผลไหมอะ ก็ แนะนำตัวนี้ เออ แล้วนี่ฉี่บ่อย ถ้าเป็นสายแบบส้มตำยำแซ่บ ต้องมีติดไว้เลย เราไม่ได้กินก็คือเราก็กินให้มัน แบบเป็นน้ำผลไม้ กินแทนน้ำ แล้วก็ เออ ไม่ว่าเราจะกินอาหารที่มาเสริมอะนะ ตัวไหนเราก็ต้องเน้นแบบกินน้ำเยอะๆ เพราะว่าทั้งหมดสารสกัดของเขาก็จะเน้นแบบเอาใช้น้ำอะในการนำส่ง ถ้าใครที่กินน้ำน้อยก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่เนาะ เนี่ย โดยเฉพาะสองตัวนี้ กินแล้วต้องกินน้ำเยอะๆ เออ จะเป็นผลดี เราก็ไปไม่ได้แบบไปลองอะไรใครว่าดี แล้วก็ไปลองมั่วซั่ว นั่งดูรีวิวก่อนนะ ถึงจะตัดสินใจ ตอนแรกแบบ เอ้ย ทำไมเขามีหลายตัวจังวะ สามตัวเลยมั้ง ที่เกี่ยวกับหุ่นอะ ตอนแรกชอบ อันนี้ก่อน คือเราเคยกินน้ำมันมะพร้าวแบบ น้ำ แล้วพอมาดูแบบ เอ้ย นวัตกรรมแบบเป็นผงมันก็เลิศเนาะ แล้วตัวนี้เขาก็จะมี 2C ด้วย ซึ่งก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น แต่ว่ารู้แต่ว่าที่เขาทำเป็นผงทั่วไป เขาจะมีแค่ C8 หรือไม่ก็แค่ C10 อย่างใดอย่างหนึ่งอะ แต่ตัวนี้คือใส่ให้สองเลย แล้วก็แบรนด์นี้จะมีงานวิจัยรองรับด้วย นี่ ที่ทำให้แบบเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจ ตัวนี้เติม เรารู้แค่ว่าที่เรากินน้ำมันมะพร้าวตอนนั้นอะคือเติมไขมันดี ไล่ไขมัน ไม่ใช่ไล่ เติมไขมันดีเนาะ ไปเหมือน เขาก็จะไปเคลียร์กันอะ อย่างน้อยก็ดีกว่ากินแต่ไขมันไม่ดีเข้าไปนะ ไขมันที่แบบ ยังไงอะ ที่ส่งผลไม่ดีกับร่างกาย เหมือนน้ำมันของทอดอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็จะไปเติมดีๆ แล้วก็ของใหม่อีกแล้ว โปรตีนกิน ร่วมกัน เห็นเขาบอกว่าถ้ากินอันนี้ร่วมกับโปรตีนจะยิ่งดี เราก็เลยเลือกมาตัวนี้ ชอบดูคุณเหมียวมานานแล้ว คุณอีฟ เออ เออ นี่ ตอนแรกก็คือแบบนานแล้วนะที่แบบว่าไม่ได้กินน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาเจอคลิปคุณอีฟที่เขาจะรีวิวตัวนี้ เออ น่าจะเจอคลิปแรกของเขาคือตัวนี้เลย แล้วก็แบบ แต่ก่อนเราก็กินแบบน้ำอะนะ ก็จะรู้อยู่ว่ากินเพราะอะไร กินช่วงที่ลดน้ำหนัก กินก่อนอาหาร แล้วก็เติมตามด้วยไข่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ในเซเว่นนี้ ช่วงนั้นก็คือจะลด คือเราจะรู้ไงว่าวิธีของเราอะไรแบบไหนอะ เออ ถ้าเรามีวิธีของเรา เราก็จะแบบจัดการกับหุ่นกับอะไรตัวเองได้ แล้วแบบ เอ๊ะช่วงนี้ก็อยากดูแลตัวเอง ก็จะกลับมา แต่ไม่อยากกินแบบน้ำแล้ว แล้วแบบผงเขามีแบบ เฮ้ย ว้าวว่ะ เออ ก็เลยลองดูรีวิวเขาหลายๆคลิป แล้วก็เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่จะกินไปตลอด แล้วก็แบรนด์นี้ด้วยนะ จริงๆเขาก็มีกินแบรนด์อื่น แต่แบรนด์นี้น่าสนใจตรงที่เขามีงานวิจัย แล้วก็ได้รับรางวัลด้วย เออ และทีนี้อีกตัวหนึ่งของเขาที่ดังมาก แล้วเคยเห็นมานานแล้วนะ เคยเห็นมานานแล้วที่คนแบบเหมือนกระแสอะ เห็นแบบอะไรอะ Apple Cider อีกแล้ว แต่ตอนเนี้ยก็ไม่เข้าใจ มันจะมีช่วงจังหวะของมันเวลาของมันน่ะที่แบบว่าจะมาสนใจตัวนี้ ทั้งที่เห็นผ่านตาก็ไม่เคยสนใจ นี่ เป็นตัวที่แบบได้รับรางวัลไบโออะไรเนี่ย เออ เห็นว่าเป็นแบรนด์เดียวหรือเปล่า แบรนด์แรก หรืออะไรสักอย่างอะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัย เพราะว่าไม่แม่นจริงๆ แต่ว่าก็อยากพูดนี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่คุณอีฟ เดี๋ยวนะ คุณอีฟ ชะนีบ้ากาม 40 บวก หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เออ เขาสวยมากคุณ